ก็สวัสดีนะครับอยู่กับช่อง สตอรี่Chanel นะครับ ก็วันนี้ออกเดินทางจากนนทบุรีนะครับ มุ่งหน้าสู่สระบุรี เพื่อมาทำกิจกรรม ขับรถ เอ ที วี นะครับ แล้วก็ล่องแก่งนะครับ มากับ ชาวแก๊งนะครับ ก็ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ วันหยุดยาว ก็ รวมตัวหานัดกันมาที่สระบุรีมาหากิจกรรมทำกันนะครับ ก็ต้องเดินทางออกมาแต่เช้าหน่อยเพื่อที่ว่าเผื่อเวลานะครับ เผื่อรถติด อะไรหลายๆอย่างนะครับ อ่าเราก็มาถึงนะครับผมสระบุรีล่องแก่งภูเกาะและ เอ ที วี ออฟมินิออฟโรดนะครับ ก็มาถึงเป็นกลุ่มแรกๆครับ เป็นชาวแก๊งแรกๆเลยที่มาถึงมาถึงก็มาทำการเลือกหมวกนะฮะ อันดับแรกเราไป ขับ เอ ที วี กันก่อนนะครับผมก็ได้ทำการใส่หมวกนะครับ นิรภัยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ทาง อ่าที่ที่เขาพาขับเขาให้ใส่นะครับ ก็จะมีอ่าเนี่ยครับ จะมีคุณลุงนะครับมาคอยแบบบอกนะครับอ่าขับยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ไปเริ่มได้นะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นการผิดพลาดนะครับ เลยถ่ายเป็นไทม์แลปก็จะไวๆแวบๆแวบๆหน่อยนะครับ จะเป็นการขับเข้าในไร่นะครับ น่าจะเป็นไร่ของ ทาง สถานที่จัดนะครับ ที่เขาให้ขับรถเนี่ยน่าจะเป็นไร่ส่วนตัวของเขาเองนะครับ ก็ระยะทางสามกิโลนะครับ ก็สำหรับผมก็มี เด็กมาด้วยนะครับ อายุสามขวบก็เป็นลูกก็พากันมาได้ ก็จังหวะนี้นะครับ นี่ดูครับ นี่ครับ เข้าไปเก็บข้าวโพดได้เขาแล้วนะครับ ข้าวโพดยังไม่สุกเลยนะ ก็ครบแล้วนะครับผม อ่าระยะทางครับระยะทางสามกิโลนะครับแล้วก็มาทำการ จอดรถนะครับที่เดิมแล้วก็เดี๋ยวเรา ก็ลงน้ำต่อเลยนะครับล่องแก่งครับผม เรามีความ
เขาไม่ให้
พอใจอุ้มลงใหม่
เป็นไงบ้างคะ
กลัวเปล่า
ไม่กลัวชอบ
อืม
งง มันไม่ได้รวมกันเหรอพี่ดา
ไม่ มันแยก
เข้ามาเลยค่ะ
ไปได้แล้ว
แม่ถือกล้องไปแม่อ๋ออันนี้
ของพี่คนแรก
ไม่อันนี้คือทางลง
เขาจะค่อยๆปล่อยเขาว่างี้แต่ไม่รู้หรอกหรือเปล่า
เขาจะไปทีเดียวเลยชูดเลย
ปล่อยไหลลงไปเลย
ไปถ่าย
คนไทยต้องอยู่คนไทยอยู่ข้าง
ไม่มันพายทั้งสองคน
เกิดการทะเลาะเบาแว้ง
ไม่เป็นไร
กลัวไหม กลัวเปล่า
คนพายอยู่ข้าง
เอาเลยเอาเลยค่ะ อันนี้ตัดคลิปลงนะ
หมอนหมอนอะไรนะหมอนนั่นก็ได้
อุ้ยคู่แรกค่ะคู่แรกเป็นคู่ที่สาธิต หันหันมายิ้มให้กล้องเลยค่ะ
ไม่ใช่คนหลังต้องเอาขาขึ้นขึ้นบ่า
อย่างนี้นะ
อ่าได้เลย
ฟังนะคะทุกคนต้องฟังคุณป้าด้วย เรือเอียงซ้ายให้เอียงทางขวา เรือเอียงขวาให้เอียงทางซ้ายนะ ถ้าเรือเอียงซ้ายแล้วหนูไปเอียงซ้ายตามเรือเรือล่มนะลูก และพอลงไปแล้วให้ไปรอเพื่อนอยู่ฝั่งทางด้านนู้น หยิบไม้พายขึ้นมา แล้วขึ้นมานั่งบนหมอนนี้ เข้าใจไหมฮะ นั่งบนหมอนเลยตัวตรงๆ น้องนั่งหมอนนี้ น้องนั่งบนคนพายอ่ะสาธิตสาธิตสาธิต โอเคเรียบร้อยลูก โอเคเรียบร้อย อ่า ตอนนี้เรานั่งลงไปก่อนเพื่อความปลอดภัยสำหรับ
นั่งข้างหน้า
เดี๋ยวคุณป้าจะปล่อยอ่ะหนูนั่งก่อนไม้พายไม่ต้องหยิบ ทุกคนวางไม้พายไว้จับเชือกแน่นๆจับเชือกอ่าจับเชือกแน่นๆไม้พายไหลลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะไปคัดอยู่ทางโน้น ไม้พายโอเค อ่า
เอง
ลูกค้า
ได้เป็นหาอะไรดูแม่เขาเอาสลิงลงไม่ได้ปล่อยลงพุทธ
อ่ะนี่ เราน้ำก็เป็นของเราเข้าใจไหม
อย่าเพิ่งลงแก่งนะอย่าเพิ่งลงแก่งบอกเขายายอย่าเพิ่งลงแก่งบอกเขายาย
ดูบอกเรียบร้อย
พร้อมไหมครับ
พร้อมนะลูกนะโอเค
อ้าวทำไมก็ได้
ลูกคนสวยก็ได้
แล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอถ่ายคนต่อไปเลย
นี่ไง
คนพายหมอนหลังนะครับข้างหน้านั่งเลยนั่งหมอนหน้าเลย
มานี่ลูกมา
ไม่เธอไปกับพี่ดา
ดีนะใส่กี
แต่ว่าไปลงน้ำเนี่ยเหรอตัวเล็ก
เอาขาขึ้นมา
ถอดไหมถอดได้นะ
อันนี้พายเองใช่ไหม
พายเองพายเอง
อ่ะมียิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ
ครับไม่ใช่นั่งเฉย
ทำเป็นสู้ชีวิตทำเป็น
ไว้นะครับช่วงลงน้ำจะได้
ๆนะคะพอลงไปแล้วเรือเอียงซ้ายเอียงขวาเรือเอียงขวา
ตาแบบแผน
เท้าในเรือเลย
แล้วเรือพอ
อ่านั่นแหละ
เขาเอาเรือใหญ่
พอ
ไม่ต้องกลัวครับไม่เร็วไม่เร็วจับเชือกไว้
เราได้บอกกันไปเรียบร้อยแล้วนะ วิธีปฏิบัตินะคะจับเชือกตึงๆน้องต้องถอยหลังขึ้นไปนั่ง
ต้องมานั่งหมอนหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังคุณป้าก่อนนะ น้องจะต้องถอยหลังขึ้นไปอ่าถูกต้องแล้วลูกอ่าโอเคนะ
หมอนหน้านั่งหมอนหน้านะ
นั่งบนหมอนกันนะลูกนะเข้าของนะครับ ระวังรักษาให้ดีนะ
สามสาม
อยากมายืนนั่งหน้าแล้วก็จะมาชูขึ้น
เอาอย่ามาขวางทางเรืออย่ามาขวางทางเรือ
อย่าขวางทางเรือข้างหน้า ไปกลับนนท์ไปเลย
ไปอยู่หน้าค่ะเยอะค่ะ
ข้างหน้าเลยลูกข้างหน้าเลย
ข้างหน้าอีกเหรอคะ
เออนั่นแหละป่อหน้าป่อหน้า
ไปหน้าอีกโอเคเรียบร้อยค่ะ
เออ
เย้สามสาวเพราะว่าพับเกิลตัวชมพูค่ะ
อย่าโยนกล้องกูทิ้งอ่ะ
ตัวเขียว
หายเลยนะ
ไม่รู้นะ
อ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้าย ไม่โยนค่ะไม่โยน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปกับพ่อหนูไปกับพ่อ
เสื้อตึง
หนูไปกับพ่อ
จับเชือกให้ตึง
หนูไปกับพ่อ
ๆขึ้นก่อนไม่ได้เหรอต้องขึ้นก่อนนะเดี๋ยวดิช่วยกันดิ
ๆ โอ้ยทำไงวะนี่
เอาเนี่ยเอาไปเยอะเนี่ยทางนู้นทางนู้นทางนู้นทางหน้าดิเอาเดินหน้าไอ้เงี้ยเนี่ย
น้ำเข้ามาในนี้แล้วอะพี่พิมพ์หัวเรือสบายใจค่ะ
เฮ้ยนี่นะไม่ไม่มันเอียงเนี่ยเอาไปดูหน้า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า คนพายไม่สามัคคีกันเลยอะหมุนสุดอะไรสุด
ข้ามขึ้นกันนะแป๊บนึงนะ
เออ ให้เอียงซ้ายให้เอียงขวาให้เอียงขวา
เฮ้ยก็เท่อะเรือลำนู้นแม่งก็เท่อะ
แต่ลูกมองไม่เห็น
นู่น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 ขวามือ
อ้วน
นู่น
อ้วน ไปยังไปยัง
มันมีความบ้างไหมเนี่ย
มีอยู่ครับ
ชิบหายแล้ว มาลงมาตรงนี้นั่งกับพ่อ นั่งกับพ่อเออ นี่ลงน้ำลงน้ำดูลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วหัวใจ
น้ำตรงๆแล้วครับ
หัวใจลงน้ำแล้ว สุดยอดปะล่ะ สุดยอดปะ ลองกล้องดิ ไม่ต้องแบบปากกันนะ ไม่ค่อยเป็น ไอ้ห่า ห่าเอ้ยป่ะ
มาดิมาแล้ว จะเข้าไปไงวะ
มาเลยน้อง
น้องเขามาพาข้างหน้า ไม่ ไปไม่เป็นไปไม่เป็น
น้องอย่าไปถ่าย เออ
โคตรเท่
ต้องรอดแล้วปะ น้ำเย็นฉ่ำ
สบายใจขึ้นเลยมีคนขึ้นมาเนี่ย
แต่หนูอยู่หัวเรือ
ไปแล้ว
เราไม่ต้องพายเรามีคนพายให้ เรามันเกร จับด้วยจับ
จับ
ค่ะ ของหนูไม่มีไม้พายให้ยกอ่ะหนูต้องยกแค่กล้อง นี่นะคะอยู่กันสองคนแล้วก็มีกาดไก่ๆจูจูแล้วหนึ่ง
เปียกฉ่ำ เออ น้ำเราเต็มเลยอะพี่ทีม ทุลักทุเลมากนะคะทุกคน
เอาได้เอาได้เอาได้ เราไม่มีใครพายได้เป็นเลย
ชิลเราก็พายไม่ได้เพราะว่าเราเอาชนกันแล้วค่ะชนกันแล้ว คนพายเป็นอยู่ข้างหน้าหมดเลย ลงเรือน้อยลอยบนติ้งติ้งหนองติ้งหนองติ้งหนอง อุ้ยเรือคันนี้พายเก่งมาก เรือเก่งมากค่ะ คนข้างหลังพายเก่งคนหน้าพายน้อย
เข้ด้วยพอใจบอกอ่ะ เข้ด้วยว่าแพ้ผมว่า นี่เราแผนนั่นเห็นว่า เอาถือแหละถือตั้งๆเอียงขึ้นชูไว้ข้างหน้าก็ได้ชูแนวนอนไว้ข้างหน้าเลย เอออย่างนั้นก็ได้ มาทางนี้เด้อ ไม่ผมลูกเจอไปฉลามเลยนะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวลงก็นอนแล้วแหละ เก็บซองให้ด้วยนะ เออนั่นแหละ โหโหโหได้ยินเปล่าโหรับหน่อย น่ากลัวเกิน น่ากลัวมากเลยเนี่ย โหโหโห เอาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ครับก็พอล่องมาสักระยะนะครับเราก็จะ มีใกล้ใกล้จะถึงจุดที่เราจะมีรถมารับกลับแล้วเขาจะให้แวะเล่นน้ำนิดหนึ่ง ไม่นานนะ ก็น่าจะสักสิบนาทีห้านาที อันเด็กๆก็ลงได้ครับอันนี้ก็น้ำไม่ไม่ลึกนะครับเนี่ย ยืนได้สบาย เนี่ยแล้วก็มีการนะครับคนดูแล ข้างบนนะครับ ไปแล้วครับแหมเล่นสิบห้านาทีแล้ว
ก็นะครับตอนนี้เราก็ถึงเวลา
ขึ้นรถ
อ่าขึ้นรถกลับจะมีรถมา
หมดแรงแล้ว
รับเรือแล้วก็รับคนกลับ พอดีแบตกล้อง เก็บ ไว้ ไม่ได้ถ่ายตอน
อันนี้เราลำเลียงโรฮิงญานะครับอันนี้เข้าค่ายกักกันโรฮิงญา
เป็นชาว แบงเรานะครับ
ได้เข้าค่ายอ่า
เพราะว่าเรา
เดี๋ยวเราจะไปประเทศที่สามต่อนะครับ
ไปแวะที่ล่องแก่งในวันนั้นเลยครับ
อันนี้อันนี้มาทางเรือใช่ไหม
ก็คลิปก็จบประมาณนี้นะครับ ผมก็อาจจะดูงงๆหน่อยครับพอดีกล้องก็มีปัญหาระหว่างทางแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนกันต่อเดี๋ยวมาเจอกันครับ